สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบรักต่างวัยครับผม อาหารตอนเช้าแม่บัวกับน้องจ๊อบกำลังจะทำ ลาบเนื้อของแม่บัวแล้วก็น้องจ๊อบ กับข้าว ผักหมูใส่สะตอนะครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับทุกท่านครับผมไปเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัย วันนี้แม่บัวทำกับข้าวนะคะ ของแม่บัวนะลาบเนื้อ ของน้องจ๊อบผัดหมูใส่สะตอ เดี๋ยวทำของแม่บัวเสร็จก็ผัดหมูให้น้องจ๊อบละค่ะ
ก็อย่างเงี้ยเลยนะ บ้านคนมีแฟนเด็กกับคนแก่เนี่ยอาจจะ ไม่สะอาดนิดหน่อยบ้าง ทำทุกวันทุกวันแล้วก็
ไม่ค่อยได้ทำกับข้าว
หมดค่าน้ำเยอะ เวลาใช้น้ำแล้วก็ต้องจ่ายค่าน้ำด้วยนะครับ ประมาณนั้นครับก็เลยประหยัดหน่อย นี่นะครับ เดี๋ยวหม้อกระทะแห้งแล้วก็เลยแม่บัว จะเทน้ำมันลงไปนะครับผม นั่นเลยครับ เมื่อกี้เนี่ยน้องจ๊อบก็เลยช่วยแม่บัวหมดแล้วหางหมูแล้วก็ เนื้อด้วยนะครับผม มาเด้อครับอีกทีด้วยจ้า น้ำหมู เด็ดด้วยนะจ๊ะคุณแม่ที่รัก
ไม่เพียงก็เสด็จแล้วเพราะว่าตั้งนาน
นี่นะครับผม วิธีทำกับข้าวแล้วนะครับ
ถูกย่าง
ใส่ชูรสเลยครับผม
ขมิ้นเอาไหม
No อย่าใส่เยอะนะหวานเกิน ไม่เอาละขมิ้นขมัง
น้ำมันหอย
จ้า
อ้าว แทนกะทิ ใส่ซอสลงไป
นี่นะครับผม ช่วยๆกันช่วยๆกัน ทำกับข้าวช่วยกันจ้า
สุกยัง สุกยังหมู สุกก็ใส่ตะตอแล้วนะ
แป๊บหนึ่งนะครับผม ใส่สตอไปแล้วนะครับผม มาถ้วยใส่นี่ มาเลยครับผม ไฟดับเลยเปล่า อ่ะ
พอช้อนไหม
สวัสดีทุกท่านนะครับผม
สวัสดีค่ะช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัย
มีช่อง
มาเด้อกินข้าวเช้าเด้อมื้อนี้ กินข้าวเช้ากับแม่บัวน้องจ๊อบ กินสาย เพื่อไปเลาะตลาดมา
ถ้าพูดภาษาอีสานแล้วก็พูดไปตลอดถ้าพูดไม่ได้ไม่ต้องพูดโอเค
ค่ะ เพื่อไปเลาะตลาดมาซื้อของมาทำกิน ซื้อสตอมาผัดหมู ก็เลยซ่า ทำซ่าแหน่เผื่อแกะ เผื่อหั่นเนื้อ แม่บัวก็ไปซื้อเนื้อมาทำลาบอีกแล้ว ต้องกินเนื้อให้มันอ้วน <coughs> แซ่บบ่ แกงหน่อไม้นะ
แซ่บๆหลาย
อันนี้ซื้อมาจากอันตลาดประสารัตค่ะแกงหน่อไม้20 บาท20 บาท แซ่บอีหลี ถูกพริก ที่เขาเอาใส่เป็นลูกอะ ดูดีๆนะเดี๋ยวคุณโดน มาได้จ้า <coughs> เมื่อนี้กับข้าวหลายอย่างเนี่ยค่ะ เพราะว่า KFC เขาเหลือเขากลัวกินไม่อิ่ม เพื่อนย่านกินบ่อิ่มเพื่อนเลยซื้อสุดใหญ่ แม่บัวก็กินน้ำบ่ได้ กินน้ำบ่ได้ก็ซิมไปชิ้นหนึ่งเมื่อวานนี้แซ่บ โดนพริก พริกอยู่ในแกงหน่อไม้เขาใส่เป็นเม็ดนะเขาเอิ้นมักเผ็ดหรอ
อันนี้ช้อน อันนี้มันตากได้อันนี้มันมีกะทิ เดี๋ยวมันบูด เป็นผักไปด้วย
มาจ้า กินข้าวสาย แซ่บจักหน่อย ถ้ากินเช้าแห้งก็ยังบ่หิว ถ้ากินสายก็แซ่บจักหน่อยค่ะ เหนียวไหมเนื้อหมู เหนียวบอ FC ก็สิว่า มื้อนี้กับข้าวคือหลากหลายแท้ เป็นบางมื้อค่ะ บางมื้อก็กับข้าวอย่างเดียว เจียวไข่วันนั้นน่ะตอนเย็น <laughs> กินกับข้าวเหนียว อย่างเดียว แซ่บคือกัน อ๋อ
อะไร
<laughs> อาย
เราไม่ต้องอายด้วย
อายเหรอเนาะ
อ้าว กินเป็นแต่อายเป็นด้วยล่ะ
ที่แม่บัวกินเนี่ยเพราะว่าแม่ไม่สบายเฉยๆ
แล้วรู้ว่าตากล้องไม่เห็นแล้วน่ะนะ
เห็นก็จะเอาให้เขาเบิ่งใกล้หลายอาย คนไม่ได้กินนานมาหลายสิบปี แต่ทีนี้ว่า ความที่กินข้าว บ่ได้ เป็นเดือนๆ ก็มีแต่คนแนะนำให้กินเนื้อสัตว์ จะได้ฟื้นตัวเร็ว ก็ฟื้นเร็วอยู่ในเนาะค่ะ ออกจากโรงพยาบาลเพิ่งอาทิตย์เดียว แล้วไปนอนน่ะ <coughs> เพื่อนข้างเตียงเขาก็บอกว่ากินเลยไม่ต้องอด มัวแต่อดเมื่อแต่อดก็ไม่ได้กินอะไร ขึ้นคือเก่า เมื่อวาน อดก็ขึ้น แม่บัวก็อดมาเกือบ20 ปี มาเด้อค่ะ แกงหน่อไม้แซ่บ แกงหน่อไม้แซ่บ เอาข้าวอีกบ่
อิ่มแล้ว
<laughs> แกงหน่อไม้ใส่ฟักทอง ใส่ยอดฟักทอง อร่อยแซ่บหลาย
โอเคครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับผม